สวัสดีจ้า แม่แก้วจ้า มื้อนี้มาเก็บแตงค่ะ จะเอาแตงไปเฮ็ดพล่าหมูค่ะ นี่ ตัดออกแบบนี้เลยค่ะ นี่จ้า นี่จ้า ตัดเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ได้เป็นหน่วยหนึ่งแล้วค่ะ นี่อีกหน่วยหนึ่งค่ะ นี่ตัดเลยจ้า ตัดออกไปเลยค่ะ นี่จะเอาไปเฮ็ดพล่าหมูค่ะ มื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ แตงเฮาค่ะ
นี่อยู่อเมริกาก็ได้กินเด้อจ้า ผักสะเดาค่ะ แล้วก็หมากลิ้นฟ้าค่ะ มื้อนี้จะลวกหมากลิ้นฟ้ากับผักสะเดากินกับพล่าหมูนะคะ ของแซ่บเฮาค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวไปนำค่ะ นี่จ้า เตรียมของเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเฮ็ดพล่าหมูค่ะ อันนี้แตงเก็บจากแปลงผักหลังบ้านนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวจะคนพล่าหมูกันค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่จ้า ใส่หมูก่อนค่ะ นี่หมูเฮาอบเอาเด้อค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เทลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็ใส่แตงเฮาค่ะ นี่แตงเรียบร้อยแล้ว แตงหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้า ใส่ลงไปเลยจ้า มือล้างแล้วเด้อค่ะ <laughs> อันนี้มี นี่ค่ะ ผักชี แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงจ้า นี่ แล้วก็ใส่ลงไปเลย อันนี้จะเป็นใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ นี่จ้า หว่านลงไปเลยค่ะ หว่านลงไปเลยจ้า อันนี้จะเป็นพริกป่นค่ะ พริกป่น อันนี้จะเป็นผงปรุงรสค่ะ แล้วก็อันนี้ข้าวคั่วเฮาค่ะ นี่เทลงไปเลยจ้า อันนี้บักนาวนะคะ นี่จ้า ส้มๆ จักหน่อยค่ะ ค่อยแซ่บค่ะ นี่บีบลงไปเลยจ้า บักนาวค่ะ บีบลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะบีบจนหมดเลยค่ะ บักนาวค่ะ บักนาวบีบเรียบร้อยแล้วค่ะ เติมน้ำปลาลงไปจ้า นี่ บีบน้ำปลาลงไปเลยค่ะ วันนี้ทำการโคเล่โคเล่เลยจ้า นี่จ้า หอมหอมข้าวคั่วค่ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ พล่าหมูเฮามื้อนี้ค่ะ นี่คนไปเลยจ้า เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ กินข้าวเหนียวมื้อนี้ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มื้อนี้ สุดยอดเลยค่ะมื้อนี้จ้า ซิมก่อนจ้า บัดนี้จ้า แซ่บแล้วค่ะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินกันจ้า นี่จ้า แล้วแล้วจ้า นี่ เทลงถาดเลยค่ะ ใส่ถาดก็แซ่บสะใจค่ะนี่จ้า อู้ นี่จ้า พล่าหมูแล้วแล้วค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ นี่กินกับข้าวเหนียวเฮาค่ะ ข้าวเหนียวดำ บ้านแม่แก้วมักกินข้าวเหนียวดำค่ะ เดี๋ยวซิมก่อนคำหนึ่งค่ะ โอ้ ตอนบักใหญ่เลยค่ะ แซ่บค่ะ คำนี้หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไหม้กับหมูค่ะ คำนี้ผักสะเดาค่ะ ผักสะเดากับหมู เผ็ดแซ่บๆ ค่ะ <laughs> หมากลิ้นไหม้นะคะ กับหมูค่ะ แซ่บ นี่ผักสะเดาค่ะ หมากแตงเก็บจากสวนหลังบ้านค่ะ แปลงผักหลังบ้าน หมากลิ้นฟ้าแซ่บๆ นะคะ สุดยอดเลย ผักสะเดา ข้าวเหนียวดำก็แซ่บๆ ค่ะ ฮ้อนๆ ซะละค่ะ สุดยอดเลย หมากแตง ลองลูกโดด <laughs> บ่กล้ากินเบิดหน่วยค่ะ ย้านตาย ลูกโดดเผ็ดอยู่เด้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก่อน ลูกโดดกับหมูค่ะ เฮ้ย หมากลิ้นไหม้นี่สุดยอดเลยค่ะ ให้แม่แก้วกินคำนี้ก่อนค่ะ คำนี้คำใหญ่ๆ เลย กินกับหมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไหม้ <laughs> คำปรุงนะ แซ่บๆ ค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วไปกินต่อกันเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปแม่แก้ว เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า แซ่บสุดยอดเลยค่ะ เผ็ดค่ะ